ผมก็ไปจะไปบอกทีมงานประมาณนี้แหละครับ
กันจีดัน คนที่คนติดตามไลน์ไปกดติดตามให้ก็คือมันกระดันช่องเด้
แม่นี่คือข้อดีของการลงไทยด้วย เจ โอ วัน
ครับ
ตะกี้เขาว่า เจ โอ หนึ่ง แล้วบ่วันนี้ใส่คำว่า เจ โอ วัน ครับเท่ จะว่าเขาเขียน เจ โอ หนึ่ง แล้วแต่ว่าเอาว่า เจ โอ วัน Official
เป็นหูเป็นตาซ้อยกันครับ ผู้ใดบ่ได้เข้าไปเรียนแต่ว่าเป็นรอยไส้ไหม เจ โอ วัน ไหม
อ่า
เบิ่งซ้อยกัน นะครับ
ไม่อนุญาตสำหรับคนที่
อันนี้ยังเนี่ย เจ โอ วัน
มันเป็นช่องไง จะดีด้วยล่ะยังสิไม่กดนั่นเราห้องกับไปทีไหมไปด้วยกันไหม
อืม
ไปน้ำแน่ที
เออ เห็นป่ะครับเชิญน้องกำลังไล่ติดตามอยู่นะครับ เจ โอ วัน หมดนะครับเดี๋ยวขอบคุณครับปังปังทุกคนครับ ก็เกี่ยวกับมันเลย
อันนี้อันนี้ผมเรียนด้วยนะโอ้ยกดจะพืชจะพืช
มาแล้ว เสียบู้
เมื่อวานมันกล้ากินเกี่ยวอยู่บ่
บ่หลายมันก็มันก็สิบจังหน่อย
มันลองชิมมั้ง
เจ้าบูเฮียแตกแล้วบ้านะอ่อนเสียนักแสดงเราไม่
ต้องกดบ่ได้
วางไหนอะ
ครับจำได้แล้วครับ
วางอยู่
อะไรวะ
วางอยู่
มาลูกน้อง คุณข้าไปเบิ่ง
บ่เหลียว
ให้ลูกพี่มึง
โอ้ย
ไปลูกน้อง ไปลูกน้องคุยไพ่ไปเบิ้ง
จ่อไป
เขาทาย
สาวน้อยเดี๋ยวซีรีส์
เขาทาย
มา
ได้แล้ว
ใช่ครับ มา ลูกน้อง คุณข้าไปเบิ่ง
เขา
เขาทาย สาวน้อยเดอะซีรีส์
ได้แล้วแต่ต้องโหดโหด มาลูกน้อง
บอกเป็นเป็นกรอกก็ใส่กรอกดีเลยป่ะ
คือตัวเราเนี่ยเป็นคอเป็นป่องเป็นป่องไว้
มาลูกน้อง
อย่านะ dialogue ได้แล้วนะ อย่าเพิ่ม เดี๋ยวข้อมูลเดิมจะสับสน
อ๋อเอาน้ำเย็นไหมพ่อด้วยเอาน้ำเย็น
โอ้ ลงคลิปคนเดียวก็หากินง่ายเลย เดี๋ยวนนท์ไม่นอนไม่หลับทั้งคืนเลยโอ้ก็เห็นไหมเขาก็เปิดบ้างไหม
นอนไม่หลับทั้งคืนเมื่อเห็นโพสต์นี้ไหม
เอาจะจ่อดิไหม
เอาไปเรื่องยังไง
นี่แล้ว
แต่ผมเป็นพระเอกไหมพระเอก
คือ ก่อนเรียนโทรศัพท์ผมก่อนผมน้องเรียนโทรศัพท์ไม่เรียนไปพ่อโพสต์นิกกี้ไหม ใหญ่วินพระซื้อเอกไหม นอนหลับเมื่อคืนเลยมัน
หนัก
คนมันใส่แล้ว
หมื่นกว่า
ครับ คลิปนี้ไว้สวัสดีก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามากด
นำเจ้าของอันไทยอ่ะ
ติดตามให้นะครับ ช่องพี่สองนะครับ
หลักไทยน้ำได้คลิปเนี้ย คลิปแล้ว
เจ โอ วัน นะครับ
คอยหอยได้จากคลิปว่าสองนี่ก่อน
Official นะครับ ช่องพี่สองเจ
ยายตีไปไปเลยมาไหม
โอวัน Official นะครับ
โอ้กินเขาเลยอ้วนเลยโอ้ยบ่ได้เขาเลยบ่ได้
ยังไงก็มีอะไรเคลื่อนไหวใน
อ้าวกินแล้วบอก
ซีรีส์สาวน้อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมต่อนะครับ
ดีครับพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันครับ
ขอบคุณครับ
คือสิสมใจแล้วเนาะ